รักแฮปปี้โบอเล็กเข้าครอบครัวได้ดีคุณแม่บอกอยากได้หลาน นางเอกสาวโบเมลดาอัปเดตเรื่องราวความรักและหัวใจกับอาเล็กธีรเดชแฟนหนุ่มบอกความรักแฮปปี้ดีฝ่ายชายเข้ากับที่บ้านได้ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของแม่สาวโบกันอย่างน่ารักอบอุ่น โดยสาวโบได้ออกมาเผยบรรยากาศวันนั้นว่าพาอาเล็กธีรเดชไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ก็ดีอุปสรรคเยอะอย่างเช่นใครจะจุดเทียนใครจะถือเค้กจะให้พี่ข้างหน้าบ้านมาช่วยคือทุกอย่างดูมีปัญหาดี ทางด้านเค้กเอาเป็นเค้กโรลเล็กๆให้พอเป็นพิธีของขวัญก็ยังไม่มาเป็นสิ่งที่คุณแม่อยากได้แหละเรียกว่าเป็นปีที่พิเศษที่พี่อเล็กเข้ามาช่วยเซอร์ไพรส์แม่ส่วนทางด้านโบก็เข้ากับคุณพ่ออเล็กได้ดีคือพ่อส่งมุกมาเราก็ต้องตอบแหละเดี๋ยวพ่อไม่รักเราเป็นโมเมนต์ที่น่ารักส่วนตัวไม่เกรงเพราะเราเป็นธรรมชาติทั้งคู่เลยคุณแม่ไม่ได้อยากได้ลูกเขยอยากได้หลานคือเอาเป็นขั้นตอนก่อนเนอะจริงๆแม่ก็อยากมีหลานแล้วด้วยวัยเรามันถึงเวลาที่ต้องผลิตลูกแล้วส่วนคุณแม่ก็เข้าใจแหละว่าเรายังไม่พร้อมบอกต่อว่ามีคิดอยากจะฝากไข่แต่พี่ๆในวงการบอกว่ามีค่ารับฝากไข่เราเลยคิดว่าถ้างั้นฝากหนึ่งปีแล้วมีเลยไหมก็ยอมรับว่าศึกษามาเยอะ